หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
มุกเพลงแปลง
มุกเพลงแปลง
อ๋อแม่สายใครร้องได้ไอ้บุ๋มร้องดิ ใครร้อง
ผมได้
คุณร้องใช่ไหม
แม่มาไม่ทัน
แม่อะไร
แม่สาย
อ๋อ
นัด 11 โมงมาบ่าย 2
กลิ้ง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 
กล้ามา
เสียงกูทำเนี่ยแหละ มึงก็ได้ยินอยู่มึงโง่ปะเนี่ยพี่กลิ้ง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 
เอาดนตรี แต่ไม่เอาน้าหลุยได้ไหม นี่เป็นนกพิราบมันฟุ้งอ่ะ
นี่อุตส่าห์ทิ้งไลฟ์สดที่ร้านมาเล่นกับพวกมึงนะ
ดูไม่กูเสียมันเลย
สวัสดีนะนาพ่อ เด็กนี่ทักทายแบบนี้ไม่เอานะขอร้องเพลง
เขาไม่เรียกไอ้โป๊งเหน่งก็ดีแล้ว
ยิ่งคนยิ่งใกล้ตายอยู่
มานั่งงี้เหมือนผู้ป่วยนอกมารอโรงพยาบาล
สวัสดีพี่โป๊งเหน่ง
ขอบคุณสวัสดีครับ
อ่านหาพ่อมึงเหรอ
อ่านหามะละกอเลยเหรอ
กลิ้ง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  กลิ้ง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 
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวน
ลำไร
อาทิตย์จะลับโลกมา
โลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นไป หมู่มวลวิแปร เหินลอยอยู่กลางเวที จะกลับคืนสู่ชายแดน ชายป่าคือแหล่งพักผ่อน นกหงส์หยก กลับมาไม่ทันพระฉัน
พระสุ
ใครเล่าปวดเมื่อย
เพลงเหี้ยอะไรขัดทั้งเพลง ร้องไม่เป็นก็เสียเข้ามาร้อง ดูพี่หลุยนี่
หายสิ้นหมดแล้วเลือดหมู
แม่ เลือดแม่เนี่ยชิบหาย
บุกแล้วบุกแล้ว
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ